เฮ้ย ถึงจะกรอบไปนิดแต่ไม่เป็นไรก็ได้หลายตังค์อยู่เจ้าของบ้านก็ไม่อยู่งั้นจักรยานคันนี้ฉันขอแล้วกันนะ
หืม เออ รถจักรยานล้ม ไม่ได้ยังไงเนี่ย ล้มก็ไม่ได้พักสักหน่อยจักรยานกันตั้งโตอยู่
เฮ้ยวันนี้ ยังเก็บอะไรไม่ได้สักอย่างเลย จะได้เงินไปซื้อข้าวไหมเนี่ยโอ้ย เฮ้ย นี่มันบ้านที่เขาสร้างใหม่นี่นะดูท่าน่าจะเป็นบ้านคนมีตังค์ไหนลองเข้าไปดูสิมีอะไรให้ขายบ้าง เฮ้ย นั่นมันจักรยานนี่นะ เฮ้ย ถึงจะกรอบไปนิดแต่ไม่เป็นไรก็ได้หลายตังค์อยู่เจ้าของบ้านก็ไม่อยู่งั้นจักรยานคันนี้ฉันขอแล้วกันนะ
หล่นได้หล่นดีสกปรกมันแล้วหน้าบ้าน ใบไม้เนี่ย นึกดูไม่น่าปลูกต้นไม้ข้างบ้านเลยเรา กวาดกันเหนื่อยแล้วเนี่ย
มีคนกำลังกวาดขยะอยู่นี่นะเอาไปขายดีกว่าเผื่อเขาสนใจ นะครับสนใจจักรยานคันนี้ไหมครับ
เป็นใครมาจากไหนเนี่ยแล้วจักรยานเนี่ยของใครเอามาทำไม
อ๋อของผมเองครับผมไม่เช็คเลยเอามาขายครับ ถึงมันอาจจะดูเก่าไปนิดแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสนใจไหมครับขายถูกๆเลยทั้งเร็วทั้งแรงเนี่ยคันเนี้ย
ดูสภาพแล้วฉันว่ามันไม่เร็วไม่แรงเลยดูสิสนิมเขรอะเลยด้วย ล้อก็แบน เอออ้าว ฉันซื้อก็ได้
จริงเหรอครับ
แต่ฉันจะตีราคาเองนะ
ครับ
เนี่ยอยากได้ใช้ฉันจะเอาไปใช้ได้ไงต้องซ่อมก่อนดูสิล้อก็แบน เนี่ยสนิมเขรอะเลยเนี่ยดูสิดูสิ อ้าว ฉันให้หนู400ก็แล้วกันนะเดี๋ยวฉันต้องไปซ่อมอีกดูสิเนี่ยเขรอะเลยสนิม
ขอบคุณมากครับผมไปก่อนนะครับขอบคุณน้ามากครับ
ได้ตังค์แล้วก็ไปสิหนูนี่ ไปซ่อมกันหลายตังค์เนี่ยดูสิยางก็แบนสนิมก็เขรอะดูสิโอ้ ทำงานยังไม่เสร็จเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวก็พาไปซ่อมที่ร้าน ดูซ่อมหลายตังค์ไหมเนี่ย เก่าๆ หืม เออ รถจักรยานล้ม ไม่ได้ยังไงเนี่ย ล้มก็ไม่ได้พักสักหน่อยจักรยานกันตั้งโตอยู่
จักรยานฉันสวยมาก
ปีจักรยานโอ้แมว